จับเลี้ยงครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดต้องการจะถวายอุยเซียให้บรรพชนนะครับ อุยเซียใบท้ายครับ อุยเซียนะครับใบละหกร้อยบาทอุยเซียก็คือหีบสมบัติสีแดงแบบนี้นะครับ ท่านใดอยากจะถวายให้บรรพบุรุษนะครับมา ทั้งหีบเลยนะครับหีบสีแดงแบบนี้ทั้งหีบเลยนะครับใบละหกร้อยบาท เหลืออยู่สี่ห้าใบนะพี่น้องท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพถวายอุย พี่น้องจะกรรมการไปแจ้งพระเลยครับว่าวันนี้โกหกสิบเอ็ดโมงครับ กราบนมัสการซีเฮียนะครับวันนี้ขออนุญาตโกหกสิบเอ็ดโมงนะครับซีเฮียครับ ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพถุงยังชีพนะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับมาต่อคิวได้เลยนะครับถุงยังชีพมหามงคลถุงยังชีพมหากุศลนะครับ บริการด้วยครับเจ๊แดงครับ เจ๊แดงครับมาที่กองบริการด้วยครับขอบคุณครับ อนุโมทนากับแจกที่เขาเรียนจะมากราบไหว้จิ๋วหูโจ้เราเราลงกรุงดูด้านลงเจด้านบนลงเจได้นะครับเป็นภาพวาดจิ๋วหูโจ้ จีกงจีมานะครับสมัยราชวงศ์ชิงนะครับพี่น้องครับหนึ่งปีมีความประสงค์นะครับจะถวายโป่งหรือว่าโคมสวรรค์นะครับคู่ละสองร้อยบาทนะครับกิมโป่งของเรานะครับใช้ทองคำแท้นะครับตัวกิมของเราใช้ทองคำแท้นะครับคู่ละสองร้อยบาทตอนนี้เหลือแต่คู่สุดท้ายนะครับ กิมโป่งแต่คู่สุดท้ายนะครับท่านใดจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็มาเป็นเจ้าภาพถวายกิมโป่งได้เลยนะครับกิมโป่งคู่ละสองร้อยบาทครับ ตะเกียงบูชาดาวนพเคราะห์นะครับเราจะใช้จุดในที่ดวงก็นะครับดวงละเก้าสิบเก้าบาทนะครับดวงละเก้าสิบเก้าบาทเหลือห้าหีบสุดท้ายครับ หีบละหกร้อยบาทเหลือห้าหีบสุดท้ายครับวีเซียนะครับ โรงเจของเรานะครับทำพิธีโดยคณะสงฆ์จีนนะครับจากวัดโพธิทัตตารามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับพิธีการทุกอย่างของทุกอย่างที่พี่น้องร่วมทำบุญมานะครับจะทำพิธีโดยคณะสงฆ์จีนนะครับ ปุยเซียอันหนึ่งครับจ่อเลยครับ ผู้ชาย ปุยเซียผู้ชายหนึ่งใบ สดเลยนะครับพี่น้องหยิบไปทานบนรถได้นะครับอร่อยมากนะครับอร่อยมากรับประกันเลยจริงๆอร่อยจริงๆไม่ได้โกหกนี่ครับเมนูโดยเชฟวันดีนะครับอร่อยมากนะครับมีทั้งเส้นใหญ่ทั้งเส้นหมี่ถ้าพี่น้องชอบความอร่อยแนะนำให้ปนทั้งเส้นใหญ่ทั้งเส้นหมี่นะครับชิมก่อนปรุงราดหน้าฮ่องกงน้ำแดงของราดหน้าฮ่องกงสูตรโรงเจห้วยเงี้ยตัว มารับประทานได้เลยมาสิงห์บุรีไม่กินราดหน้าฮ่องกง อ้าวอนุโมทนากับเจ้าภาพอุยเซียนะครับมีจิตศรัทธาเป็นกุศลอันแรงกล้า ด้วยความกตัญญูต่อบรรพชนนะครับอาเฮียและอาเจ้ได้มีจิตศรัทธาความกตัญญูนี้ขอบารมีองค์เต๋าเหล่าวงกุงกิวหุนโจ้ หนึ่งของประเทศไทยศาลเจ้าสั่งทำพิเศษครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับแจริ้วที่เดินทางมาถึงทุกท่านนะครับคณะทัวร์ ขอเรียนเชิญกราบไหว้กิวว่องหุงโจ้เต๋าเหล่าวงกรุงด้านบนโรงเจได้เลยนะครับ ด้านในประดิษฐานภาพวาดกิวว่องหุงโจ้เต๋าเหล่าวงกรุงในสมัยราชวงศ์ชิงบนผ้าไหมทองพี่น้องสามารถนะครับหนึ่งปีศาลเจ้าจะนำออกมาให้สักการะหนึ่งครั้งในเกาหลีเจเท่านั้นนะครับและฝั่งซ้ายเป็นเพียงโหเซียบ้อหรือว่าหมาโจ้เจ้าแม่ทับทิมสามวันขโมยมันกลับมาคืนนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของหมาโจ้สิงห์บุรีความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแดริ้วได้มากราบไหว้เจ้าแม่ทับทิมแล้วถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกเขาโมทนาให้ท่านกลับไปร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงพวกใช้พวกใช้ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับกินกบ พี่น้องทองคำแท้นะครับตัวกิมที่กิมกงใช้จากทองคำแท้นะครับคู่ละสองร้อยบาท พี่น้องท่านใดนะครับอยากเป็นเจ้าภาพถวายกิมกงองค์กิวว่าผูกโจ้เพื่อเป็นแสงสว่างน้องท่านใดมีจิตศรัทธานะครับจะร่วมถวายกิมกงหรือว่าโคมสวรรค์สามารถแจ้งกรรมการได้เลยห้าคู่สุดท้ายนะครับคู่ละสองร้อยใช้ทองคำแท้ทำคู่ละสองร้อยบาทนะครับมาแจ้งชื่อได้ที่คณะกรรม ได้เลยครับ กรรมการรับเจ้าภาพกิมกงเลยครับกรรมการรับเจ้าภาพกิมกงมาเพิ่มเติมนะครับ หกร้อยบาทครับหีบละหกร้อยบาทนะครับท่านสามารถนะครับเป็นเจ้าภาพถวายอุยเซียให้บรรพบุรุษของท่านได้เลยนะครับ หรือว่าบูชาดาวนพเคราะห์พี่น้องท่านใดต้องการแสงสว่างในชีวิตสามารถทำบุญเป็นเจ้าภาพตะเกียงบูชาดาวนพเคราะห์ได้นะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะฮะแกยิ้ว ชุดละหนึ่งร้อยบาทเขียนชื่อที่ถุงได้เลยเพราะจากนำข้าวสารมาวนนำข้าวสารมาเวียนแต่สิงห์บุรีเราแจกถึง สองพัน ครอบครัว ฉะนั้นเราต้องการปัจจัยความช่วยเหลือจากแกยิ้วเป็นจำนวนมากพี่น้องท่านใดนะครับ แต่เอามาทำบุญ ถุงละหนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้อันนี้เราจะนำมาโปรยทานให้ผู้ยากไร้ครับ ร่วมทำบุญได้เลยหรือว่าลอยกระทงเจนะครับพี่น้องท่านใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพลอยกระทงเจใบละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับมาเขียนชื่อติดกระทงได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะออกไปทำพิธีลอยกระทงเจกันนะครับพี่น้องครับ อานิสงส์ของการกระทงเจนะครับเป็นการโปรดเหล่าดวงวิญญาณที่ยากไร้นะครับจะทำให้เราพบเจอแต่แสงสว่างในชีวิตไปไหนก็มีแต่คนอุปถัมภ์มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับกรรมการนะครับท่านสามารถเขียนชื่อติดที่กระทงได้เลยนะครับใบละหกสิบบาทนะครับแกอิ่ว กระทงเจเหลือน้องท่านใดต้องการร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายกระทงเจเพื่ออัญเชิญเหล่าดวงวิญญาณยากไร้ให้นำแสงสว่างเพื่อเชิญเหล่าดวงวิญญาณมารับบุญกุศลนะครับสามารถมาเป็นเจ้าภาพได้เลยนะครับในมือผมนี้คือกระทงเจ ที่ใช้ในพิธีตั้งจุยเต็งนะครับ
มา
พี่น้องท่านใดนะครับมีจิตศรัทธาอยากจะถวายเท้าหรือว่าเครื่องทรงองค์เทพเจ้าชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ พี่น้องสามารถ แจ้งชื่อเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องทรงองค์เทพเจ้าได้นะครับ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นเครื่องทรงองค์เจ้านะครับ แขวนด้านบนตัวได้เลยครับอาเจ้ครับมีเจ้าที่รอรับในขณะนี้ แขวนด้านบนตัวได้เลยนะครับ ท่านมาเราดีใจท่านกลับไปเราคิดถึงนะครับบัดนี้พี่น้องใจอิ่วที่มาในวันนี้ได้เป็นลูกศิษย์องค์เจ้าแม่ทับทิมของสิงห์บุรีเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะดูแลท่านอย่างดีเปรียบเสมือนญาติพี่น้องนะครับมีอะไรขาดตกเขาหรือว่าเครื่องทรงองค์เทพเจ้านะครับ สามารถแจ้งกรรมการได้เลยนะครับชุดละสองร้อยห้าสิบห้าถวายข้าวสารมหามงคลแก่ผู้ยากไร้นะครับ ข้าวสารกระสอบละหนึ่งร้อยบาทน้ำหนักห้ากิโลกรัมผู้สามารถมาเขียนชื่อติดไว้ที่กระสอบข้าวสารและนำไปถวายบริเวณองค์ไต่สือเอี๊ยะได้เลยนะครับพี่น้องใจอิ่วครับ รายชื่อมาติดได้ใบละยี่สิบบาทนะครับภูเขาเงินภูเขาทองนำรายชื่อมาติดได้เลยนะครับ อุยเซียหรือว่าหีบสมบัตินะครับของฝ่ายหญิงบรรพบุรุษฝ่ายหญิงนะครับเหลือใบสุดท้ายนะครับท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพอุยเซียหรือว่าหีบสมบัติแจ้งกรรมการได้เลยนะครับใบละหกร้อยบาทใบสุดท้าย หุบโจ้ป้าอยู่หุบโจ้เป็นทางหุบโจ้ปอหอครับพี่น้องครับ หัวใช้ตัวทางหัวใช้ตัวทาง ขอบุญกุศลทั้งหลายที่พี่น้องได้ทำในวันนี้จงส่งผลต่อขอจงส่งผลแก่ท่านและครอบครัวให้มีแต่ความให้หัวใช้ตัวทางตัวทาง อีเปานะ เอาต้อย ต้อยใส่ตู้ได้เลยครับเฮียเฮียต้อยใส่ตู้ได้เลยนะครับ วันนี้ขนมครกต้อนรับพี่น้อง ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับถวายข้าวสารมหามงคลในวันนี้นะครับข้าวสารของเรานะครับก็จะนำไปมอบให้กับผู้ยากไร้ไม่ต่ำกว่า สองพัน ครอบครัว ท่านสามารถเขียนชื่อติดที่ข้าวสารได้เลยนะครับ ทุกถุงศาลเจ้าเราไม่นำไปหมุนไม่นำไปเวียนนะครับพี่น้องครับ เราจะนำไปมอบให้ผู้ยากไร้ทุกถุงนะครับข้าวเก้าบาทนะครับแต่ว่าศาลเจ้าของเราให้พี่น้องทำบุญเพียงกระสอบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างมหาบุญสร้างมหากุศลนะครับใจยุ่งครับ ท่านที่เป็นเจ้าภาพกิมกงนะครับถวายหน้าหุงโจ้ได้เลยนะครับ ท่านที่จะเป็นประธานร่วมนะครับในพิธีบูชาดาวนะครับ บูชาดาวประธานร่วม หนึ่งพัน บาทนะครับทำได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ บูชาดาวเป็นประธานร่วมนะครับ หนึ่งพัน บาททำได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเรามีโชว์ให้หนึ่งอัน